สวัสดีครับผมวันนี้ BBpowershop นะครับผมได้นำเครื่องวัดค่าในน้ำนะครับแบบรุ่น 3in1 สีขาวแบบนี้นะครับมารีวิวกันให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงกันบ้างเบื้องต้นเนี่ยเจ้าเครื่องนี้วัดค่าอะไรได้บ้างนะครับก็คือ 1 คุณภาพน้ำหรือวัดความบริสุทธิ์ในน้ำ 2 ค่า EC นะครับผมหรือการวัดค่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้าวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่ม นะฮะ มาให้นะครับผม on ตรงนี้เวลาจะใช้งานเราก็กดปุ่ม on นะครับตรงนี้ shift ตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนค่านะครับผม แล้วก็ hold ตรงนี้เราจะการเซตค่าค้างไว้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานเบื้องต้นกันดีกว่าการใช้งานเนี่ยเราก็นำตัวนี้นะครับ ดึงออกมาก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ตัววัดค่านะครับเป็นแท่งวัดวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับกดเปิด off on off เปิดเครื่องก่อนนะครับเราอยากจะวัดค่าอะไรนะครับผมก็เลือกค่าโดยการ ใช้ตัวนี้ครับ shift ในการเลือกค่าไอ้ขึ้น ppm ก็คือการวัดค่า TDS หรือวัดค่าความบริสุทธิ์ในน้ำนะครับ ถ้ากด shift อีกทีก็จะเป็นการวัดค่า EC หรือวัดค่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะแล้วก็อุณหภูมิตรงนี้นะครับจะดูอยู่ตรงนี้ 37 องศาเราไปลองเทสกันดีกว่าว่าการใช้งานของเขา ใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับเราจะไปลองวัดค่า ความบริสุทธิ์น้ำกันนะครับผมตอนนี้เราก็มีอยู่ 2 ตัวอย่างมาให้นะครับผม 1 น้ำประปากับ 2 น้ำแร่นะครับ เราไปลองวัดน้ำประปากันดีกว่านะครับผมว่าความบริสุทธิ์ในน้ำเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง ค่าที่ได้ก็จะอยู่ที่ 260 นะครับก็จะเป็นค่าความบริสุทธิ์ทั่วไปถัดมานะครับผมจะเป็นวัดคุณภาพน้ำในน้ำแร่ ปล่อยไว้ประมาณสัก 1 นาทีนะครับเพื่อให้ค่านั้นคงที่ที่สุดค่าที่ได้ก็อยู่ที่ 540 นะครับ ก็จะอยู่เป็นน้ำค่าความบริสุทธิ์ทั่วไปนะครับผมก็ดื่มได้นะครับ หลังจากใช้งานแล้วก็นำผ้านะครับผมสะอาดมาเช็ดนะครับบริเวณตรงแท่นนะครับแล้วก็นำฝามาปิดนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดการตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดแท่นได้รับความเสียหายนะครับผมการวัดค่าก็จะเพี้ยนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจสั่งซื้อเจ้าตัวเครื่องวัดค่าตัวนี้นะครับผมวัดได้ 3 ค่าในเครื่องเดียวสามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้ที่ Line @1 @bbpowershop 2 ทาง Facebook BBpowershop นะครับหรือว่าเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติม ได้ที่ www.bbpowershop.com นะครับเป็นเว็บไซต์ของทางร้านเราเองนะครับผมสำหรับวันนี้การรีวิวครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ